จีนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักนะเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เห็นเงียบๆไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญของ Country Garden นะหรือปี้กุ้ยหยวนหรือปิ๊กกุ้ยหยวนนั่นแหละนะฮะปี้กุ้ยหยวนเนี่ยจะต้อง ชำระหนี้นะครับครบกำหนดแล้วนะผ่อนผันมาทั้งหมดสามสิบวันนะ ก็จะมาตกที่ตรงนี้เลยนะครับคือประมาณสัปดาห์หน้าวันที่ ห้า หก เจ็ด แถวๆเนี้ยนะก็เฝ้าติดตามให้ดีว่าจะมีปัญญาจ่ายไหมนะครับสองตั๋วนะครับเอ่อยี่สิบสองรวมกันเงินทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะไม่เยอะนะครับสำหรับบริษัทใหญ่ขนาดนี้ยี่สิบสองล้านกากาเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะครับถ้าจ่ายไม่ได้เนี่ย ถึงขั้นวิกฤตอยู่เหมือนกันนะประกอบไปด้วยตัวแรกเนี่ย สิบจุดห้า แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยประมาณสักสิบเอ็ดอะไรเงี้ย นะครับลองดูอีกทีว่าเขาจะ จ่ายได้ไหมนะสิบสองเนี่ยแหละ อืม แต่ระหว่างนี้ครับนะ วงการอสังหาก็เริ่มมีการขยับเขยื้อนนะครับโดยล่าสุดเนี่ย ธนาคารในจีนนะครับเริ่มออกมาคัดเรทแล้วนะฮะลดดอกเบี้ยลงนะสำหรับดอกเบี้ยบ้านนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดคาดจากที่เราคาดการไว้นะเราบอกแล้วว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต้องมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องลดดอกรัวๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกมาลดแล้วล่ะคำถามคือแล้วยังไงต่อพี่บิ๊กพอไหมนะฮะคำตอบสั้นๆตอนนี้เลยนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอ นะฮะเพราะว่าเราเห็นการลดดอกของธนาคารกลางจีนเนี่ย แบงก์ชาติจีนเนี่ยที่ลดแค่สิบ basis point อ่ะคือปิดหนึ่งอ่ะนะคือแทบจะอย่าลดเลยดีกว่านะแล้วก็ตลาดเนี่ยแสดงความผิดหวังนะโดยการทิ้งดิ่งสีแดงลงมาแล้วก็ยังมีการเทขายหุ้นนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ทำให้เนี่ยธนาคารกลางจีนเองธนาคารพาณิชย์จีนเองเนี่ยพอธนาคารกลางลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ต้องลดบ้างนะฮะแต่ทีนี้พอลดมันประมาณสิบ basis point ไอ้นี่ก็น่าจะลดไม่เยอะนะฮะแต่ละแต่ละที่ก็ลดได้ไม่เยอะพอลดได้ไม่เยอะเนี่ยอืม ก็ดูเหมือนจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บอกว่ามันจะพอหรือนะฮะแล้วก็จะพอกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนกลับมาสนใจเรื่อง mortgage เรื่องของการซื้อขายมากขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยนิสัยก็จะคล้ายๆกับ นักลงทุนแหละนะก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคนทั่วไปไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพนะฮะเรื่องของการยับยั้งชั่งใจเรื่องของเอ่อ สิ่งที่เรา mindset ที่เราคุยกันอยู่ในช่องเนี่ย คนทั่วไปไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะเพื่อนๆฟังทุกวันเพื่อนๆอาจจะมี mindset ที่ดีแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเวลา discount ลงมาเนี่ยเวลากราฟนะเวลาอสังหาร่วงหล่นหรือหุ้นต่างๆนี้ที่มันถล่มลงมาเป็นสีแดงเนี่ยเรามักจะไม่อยากซื้อนะฮะเพราะมันสีแดงแล้วเราคิดว่ามันจะลงต่อมันแดงแล้วเดี๋ยวมันจะแดงอีกมันแดงแล้วเดี๋ยวมันจะแดงอีกนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ช่ำชองในตลาดซึ่งผมว่าเพื่อนๆในนี้น่าจะเป็นกันเยอะนะฮะ พอมันลงมาแล้วเนี่ยคือกูจะหาจุดซื้อ <laughs> จะหาจุดช้อนจุดไหนที่เข้าแล้วสวยๆนะฮะพอมันลงเนี่ยจะเข้าสวยๆในขณะที่เอ่อพอเวลามันเขียวแดงเขียวขึ้นไปสวยๆเนี่ยเราพยายามจะหาจุดขายเราพยายามจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะเราจะหาจุดขายถ้าจะซื้อก็ต้องย่อหน่อยแล้วค่อยซื้อนะได้เปรียบแล้วค่อยซื้อแล้วก็ไปหาจุดขายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย นักลงทุนทั่วไปไม่ใช่อะสินะฮะเอ่อจะเรียกเมาเรียกอะไรก็ตามนะหรือว่าพวกเราจริงๆพวกเราก็เป็นอย่างนั้นมาก่อนนะผมเองก็เป็นลักษณะอย่างนั้นมาก่อนนะเจอสีเขียวปั๊บมันอยากซื้อนะคันยิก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 เลยมันไปยังพี่ตกรถยังโอ้โหมันเขียวขนาดนี้เนี่ยอย่างวันเนี้ยก็จะมีคนเล่าแล้วว่า บี ที ซี ขึ้นขนาดนี้พี่แล้วข่าวมันดีขนาดนี้จะกลับตัวแล้วผมเข้าเลยดีไหมผมตกรถแล้วหรือยังนะฮะ เนี่ยมันถ้าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะ ระยะยาวเนี่ยคุณก็ยังประสบความสำเร็จยากนะ คนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวและยืนระยะได้ยาวๆเนี่ย mindset ผมเห็นก็โอเคทุกคนเลยนะดีทุกคน ไอ้ mindset แบบฉับฉวยฉับฉวยกะทีเดียวรวยเนี่ย ต้องเอาออกอย่างด่วนเลยนะถ้ายังไม่เอาออกเนี่ยคุณมีสิทธิ์พลาดนะฮะจากการ เอ่อจะไป นะนะเล่นสไตล์พนันเนี่ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะไม่พูดถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตลาดคอน sumer จีนทั่วไปก็คิดคล้ายๆกันนะเรื่องของการขึ้นราคาแบบนี้ทำไมถึงบอกว่าคิดคล้ายๆกันเวลาอสังหาจีนมันขึ้นไปนะฮะ ปีนี้สมมตินะล้านหนึ่งอ่าเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะปีนี้ล้านหนึ่ง ปีต่อไปสองล้านห้านะราคาบ้านนะมันขึ้นอย่างกับผักปลานะบ้านเก็บไว้เฉยบ้านก็เก่าด้วยนะแถมราคาขึ้นเป็นสองล้านห้า เอากับเขาสิเก็บไว้ปีเดียวเองนะครับถามว่าสองล้านห้าคนจีนกล้าซื้อไหม คำตอบคือก็ปีที่แล้วยังล้านเดียวเองปีนี้สองล้านห้ากล้าซื้อไหม คำตอบคือกล้านะเพราะอะไรเพราะมองว่าโอ้โหปีเดียวเนี่ยจากหนึ่งล้านเป็นสองล้านห้าถ้าเราซื้อสองล้านห้าตอนนี้นะฮะ ปีหน้ามันต้องเป็นห้าล้านแน่เลยอ่ามันคิดแบบนี้นะมันก็คล้ายๆกับกราฟสีเขียวของเรานั่นแหละเวลา เวลามัน สีเขียวขึ้นเนี่ยปี๊ดเนี่ยมันขึ้นมาแล้วขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันมันขึ้นมาตั้งสองเด้งละ เดี๋ยวมันต้องอีกสามเด้งไม่เห็นจะยากเลยนะสองเด้งยังทำได้สามเด้งก็น่าจะได้นะครับก็คิดอย่างนี้แหละนะฮะปรากฏว่าที่ผ่านมามันก็ work นะเพราะฟองสบู่มันเฟื่องฟูนะฮะปีต่อมามันก็ สาม สี่ ห้า ล้านจริงๆนะแล้วมันก็ยังไปต่อเป็นระยะเวลาอยู่หลายปีนะครับเรียกว่ากำไรอู้ฟู่กันทีเดียวนะสำหรับคนที่ซื้ออสังหาในช่วงราคาแรกนะเอ่อผมเนี่ย เอ่อเห็นเพื่อน ที่ ร่ำรวยจากการเก็บอสังหาเนี่ยเยอะมากนะในจีนนะเพราะว่าเอ่อเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวกันพอดีนะฮะช่วงที่บ้านราคายังไม่แพงมากเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเนี่ยต้องมีโอกาสเดินทางไปจีนแล้วก็ไป ไปงานแต่งงานของเพื่อนหลายๆคนนะรู้สึกเพื่อนหลายคนจะแต่งงานในช่วงนั้นแล้วก็เป็นช่วงที่ยังเหมาะในการซื้ออสังหาลงทุนอสังหาอยู่นะฮะตอนนี้ก็พอราคามันขึ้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 นไปทุกคนโคตรร่ำรวยจากจากจากไอ้ฟองสบู่เนี่ยที่มันถ้าขายทันนะถ้าขายไม่ทันก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ราคามันขึ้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 นไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะไกลมากอืม กำไรทีแบบเป็นสิบเด้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อเขียวเนี่ยคนจีนกล้าซื้อฮะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะไปต่อแต่ว่าพอมันแดงสิตอนนี้มันแดง นะไม่ว่าภาครัฐเนี่ยจะพยายามลดแลกแจกแถมนะฮะเฮ้ยนี่ไงลดดอกให้แล้วไงกระตุ้นไงมาซื้อสิอะไรเงี้ยมันก็ตรงกันข้ามเลยนะภาพมันตรงข้ามเลยไม่กล้าซื้ออุ้ยไม่ดี อุ้ยมีวิกฤตโอ้มันลงมาแล้วเหรอไม่คิดหรอกว่ามันถูกเดี๋ยวมันก็ลงอีกนะคิดอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงทิ้งดิ่งของอสังหาจีนพอสมควรนะฮะก็ เรียนย้ำไว้แบบนั้นนะเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่ แบงก์พาณิชย์ของจีนออกมาคัดเรทครั้งนี้ก็ในบูมเบิร์กเนี่ยก็ยังมองว่าไม่เพียงพอแล้วก็คิดว่า น่าจะกระตุ้นไม่ได้นะครับรอรอการกระตุ้นครั้งใหญ่จากภาครัฐอีกทีหนึ่งนะฮะ